เอาจริงๆจากหัวใจเลยรู้สึกดีใจกับเขาด้วยดีใจกับเขาจริงๆถ้าเขามีคนที่แบบเข้ามาดูแลทำให้เขามีความสุขดีใจกับเขาด้วยเพราะตั้งแต่เลิกกันบอกกับเขาตลอดว่าเราก็ยังหวังดีกับเขาอยากให้เขาผ่านชีวิตช่วงที่เขาอาจจะรู้สึกว่า เขาไม่มีความสุขหรือว่าเขาเศร้าเขาทุกข์อะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจถ้ามันมีใครเข้ามาแล้วทำให้เขาสามารถก้าวข้ามชีวิตช่วงนั้นของเขาไปได้ก็ดีใจกับเขาด้วยจริงๆช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยแล้วค่ะไม่ได้คุยมาสักพักแล้วแต่ว่าถ้าคุยก็เป็นคุยเรื่องธุระคุยเรื่องหมาจริงๆโย ห่วงเขาน้อยลงมากกว่านะโยรู้สึกว่าเอ้ยเขามีคนที่เขาโอเคอยู่ดูแลเขาโยก็ห่วงเลิกว่าไม่ต้องห่วงเขาแล้วละกันห่วงตัวเองดีกว่าค่ะบอกว่าเอาจริงๆมันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่มันกระทบกับความรู้สึกบางเราบ้างแต่ว่าโดยมวลรวมทั้งหมดเนี่ยอย่างที่บอกว่าดีใจ